ดวงการเงินโชคลาภ สิบสอง ราศี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน การเงินปีนี้ง่ายมาก ฐานเก่ารักษาไว้ให้มั่นก็ผ่านฉลุย เพิ่มเติม ปรับปรุงให้ทันยุคทันสมัย ขยับขยายได้ไม่เกินกำลังก็โอเคความมั่นคงตนเองแข็งแกร่งแน่นหนาการันตี ฐานะการเงินไม่อยากบอกใคร รวยเงียบๆ ความโชคดีเป็นช่วงเวลาสะสมผลงานของท่านที่รับราชการงานเมือง ถึงเวลาปรับรับตำแหน่ง มีชื่อติดโผไม่ยาก และท่านที่ทำธุรกิจรุ่งเรืองเด่นเห็นชัด และโชคลาภเสี่ยงสลากรางวัล เลขบ้าน เลขรถ สลับกันซื้อ สลับกันโชคดี เลขนำโชค เลขหก เลขสาม เลขแปด เคล็ดลับเสริมดวง สักการะบูชาพระพุทธรูปปางรำพึง ซึ่งเป็นปรางที่พระพุทธเจ้าทรงตรึกตรองธรรม ว่าเป็นธรรมลึกซึ้ง ด้วยน้ำพระทัยที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตา เพื่อเกิดมหามงคลรุ่งเรืองปราดเปรื่องเจริญสุข ราศีพิจิกผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม การเงินต้องฝืนกระแสสักนิด จะเล่นใหญ่อลังการงานสร้างตามเสียงเชียร์ โอกาสไปรุ่งโรจน์ก็มี แต่มันเสี่ยงภัย พลาดพลั้งขึ้นมาจะพาคนใกล้ตัวร้อนๆหนาวๆไปด้วย รักษามาตรฐานการเงินให้ค่อยๆรวย ความโชคดีต้องยกยอดไปให้กับท่านที่เป็นวัยทำงาน อสังหาริมทรัพย์ที่คิดที่ฝันไว้จะเป็นจริง เป็นเจ้าของครอบครองได้ในเวลาเหมาะสมนี้ โชคเสี่ยงสลากรางวัล เมื่อเดินทางถึงจุดหมายเมื่อใดเสี่ยงไว้เป็นโชคดี เลขนำโชค เลขหก เลขแปด เลขสอง ระดับความโชคดี หก เคล็ดลับเสริมดวงกราบสักการะบูชาพระพุทธรูปปางไสยาสน์ ซึ่งเป็นปรางที่พระพุทธเจ้าเนรมิตพระวรกายให้ใหญ่โต เพื่อข่มขวัญและทำลายความถือดีของอสุรินทราราหู เพื่อชนะอุปสรรคชนะภัยให้มลายหายสิ้นไป ราศีธนู ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบห้า มกราคม การเงินในปีใหม่นี้สิ่งดีๆ การเงินการงาน ความรัก และความสัมพันธ์ใกล้ตัว มีความรู้สึกว่าการดำเนินชีวิตง่ายกว่าเดิม ความท้อแท้รันทดก็จางหายไป เริ่มต้นดีแบบนี้ก็ขอให้ตักตวง เติมให้เงินสมบูรณ์กันทั่วหน้า ความโชคดีท่านที่อกหักหลักลอยคอยงานเตรียมตัวรับข่าวดีกันเลยได้ขยับปรับเปลี่ยนให้ตรงจิตตรงใจกับงานที่ใช่รายได้ที่ได้ปังๆโชคเสี่ยงสลากรางวัลถูกโฉลกกับคนขายรูปทรง แข็งแรงมะขามข้อเดียวให้โชคดีเลขนำโชคเลขเก้าเลขหนึ่งเลขห้าระดับความโชคดีแปด เคล็ดลับเสริมดวงกราบสักการะบูชาพระพุทธรูปปางสมาธิซึ่งเป็นปรางที่พระพุทธเจ้าทรงตั้งจิตอธิษฐานบารมีเป็นสัญลักษณ์ของความเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นไม่ย่อท้อหนักแน่นแห่งการทำความดีประสบผลดีในทุกมิติ ราศีมังกรผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคมถึง สิบสาม กุมภาพันธ์การเงินจะรุ่งจะรวยไม่ยากอีกต่อไปสามารถเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นคุณภาพการงานคุณภาพการเงินชี้ชัดจัดเต็มว่าเฮงและเฮง ต้องยอมรับว่าเหนื่อยแต่ผลตอบรับอุดมทรัพย์เงินหนาเงินแน่นรวยซะให้เข็ดความโชคดี ขอบคุณอบอุ่นใจกับผู้ใหญ่ใจดีผู้สุผู้ทรงคุณวุฒิที่ให้การอุปการะช่วยเหลือเกื้อกูลให้มีผลประโยชน์ตอบแทนอย่างมากเกินคุ้มโชคเสี่ยงสลากรางวัลแหล่งชุมชนคนต่างชาติที่มากหน้าหลายตาเป็นโชคดี เลขนำโชคเลขเจ็ดเลขห้าเลขสี่ระดับความโชคดีสิบ เคล็ดลับเสริมดวงกราบสักการะบูชาพระพุทธรูปปรางนาคปกซึ่งเป็นปรางสัญลักษณ์พระยานาคมุจรินคอยปกป้องพระพุทธเจ้าจากพายุฝนเพื่อคุ้มครองป้องกันสัพภัย สัพพทุกข์สัพพเคราะห์ให้มาลายหายสิ้นไป ราศีกุมผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ถึง สิบสอง มีนาคมการเงินตนเองต้องมีจุดยืนไม่แปรปรวนไปตามกระแส แม้จะมีเรื่องรำคาญจิตรำคาญใจอลเวงกับปัญหาที่ร้อยรัดพันประการแก้ไปทีละจุดปลดไปทีละเรื่องการเงินสมดุลพอดีใช้พอดีจ่ายสบายชัวร์ ความโชคดีจับกระแสเรื่องงานอย่าฟังเสียงกระแสคนติจงมั่นใจมาถูกทางถูกเวลาแล้ว backup ที่ยืนด้านหลังแน่นหนาแข็งแรงจริง โชคเสี่ยงสลากรางวัลถูกโฉลกกับคนขายสลากสาวสวยวัยใสให้โชคดีเลขนำโชคเลขสามเลขแปดเลขศูนย์ระดับความโชคดีเก้า ราศีมีน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม มีนาคม ถึง สิบสอง เมษายน การเงินรู้สึกได้เลยว่าโดนเอาเปรียบ การรับเงินเท่ากัน แต่งานไฉนทำมากกว่าเท่าตัว ไม่ต้องร้องเรียกบอกใคร คนรับฟังแต่ไม่รับรู้ด้วย เสียความรู้สึกเปล่าๆ แต่การเงินยังจุนเจือครอบครัวได้อิ่มหนำสำราญใจ ความโชคดี ผลงานมาจากการแก้ไขปัญหาอุปสรรค หรือรับผิดชอบงานท้าทาย กลับมาแก้ไขใช้รายได้ยอดเยี่ยม การเงินรับมาเต็มมือ กระจายจ่ายแตกแบงค์พันกันไปเลย พอจะมีแสงสว่างหยิบจับการเงินยินดีปรีเปรม เลขนำโชค เลขเจ็ด เลขหนึ่ง เลขหก ระดับความโชคดี แปด เคล็ดลับเสริมดวง กราบสักการะบูชาพระพุทธรูปปรางสมาธิ ซึ่งเป็นปรางที่พระพุทธเจ้าทรงตั้งจิตอธิษฐานบารมี เป็นสัญลักษณ์แห่งความเด็ดเดี่ยว มุ่งมั่น ไม่ย่อท้อ แว่นแห่งการทำความดี ประสบผลดีในทุกมิติ